เปิดประสบการณ์เทรดให้คุ้มค่ามากกว่าเดิมกับ BeSight ดอท เน็ต ระบบล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณใช้งานง่ายขึ้น เร็วขึ้น และคุ้มค่ามากกว่าเดิม ทุกออเดอร์ที่คุณเทรด ระบบจะอัปเดตรีเบตเงินคืนให้ทันทีแบบ Real Time เช็คยอดได้ทุกวันทุกเวลาย้อนหลังได้ครบ ถอนรีเบตง่ายสุดๆ ผ่าน XM My Wallet แค่คลิกเดียว ทุกออเดอร์ยังสะสมแต้ม Loyalty Coin อัตโนมัติ นำไปแลกเป็น Balance ได้สูงสุดถึง หกร้อย ดอลลาร์ แบบไม่จำกัดครั้ง หน้า Loyalty ใหม่ใช้งานง่ายกว่าเดิม กดรับรางวัลได้ทันที เรายังเพิ่มระบบ BeSight Rank ยิ่งเทรดมาก ยิ่งเลื่อนขั้น และยิ่ง rank สูง คุณก็จะยิ่งได้รับสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกระดับพรีเมียม ระบบ Leaderboard แบบสด พร้อมให้คุณเห็นอันดับได้ทุกเดือน ทั้งหมดนี้คุณจะได้รับทันที แค่สมัครหรือเข้าสู่ระบบที่ บี ไซต์ ดอท เน็ต นำบัญชี XM ที่เปิดผ่าน BeSight มา Verify ไอ ดี Trade เทรดตามปกติระบบจะดูแลต่อให้ครบทั้งคืนเงิน แต้ม Status และรางวัล บี ไซต์ ดอท เน็ต โฉมใหม่เร็วขึ้น ลื่นขึ้น ง่ายขึ้น และยังคงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นี่ไม่ใช่แค่ระบบ แต่คือ ระบบสะสมความคุ้มค่าในทุกไม้ เทรดครั้งเดียวได้ทั้งกำไรและได้ทั้งรางวัล เพราะเราเชื่อว่าคุณควรได้รับมากกว่าการเทรด ลองเข้าไปใช้ได้แล้ววันนี้ที่ บี ไซต์ ดอท เน็ต นะคะ